ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวโคพาเมอร์นะครับผม ของฟรีจากโคนามินะ ตัว boost สีเขียวนะ ซึ่งรอบก่อนเนี่ย รูดิเกอร์กับซาร่าเนี่ย เล่นไม่ได้แหละรูดิเกอร์ก็เอาจริงถ้าไม่ boost ก็ลงก็ลงไม่ได้แล้วซาร่าหนักเลย นะครับผม boost สีเขียวเนี่ย เฉพาะฟอร์ม A เท่านั้นถึงจะเล่นได้ดีผมว่านะนะถ้าเป็นฟอร์ม C เรียบร้อยแต่พาเมอร์ฟอร์ม A นะนะครับผมพาเมอร์ฟอร์ม A นะครับผมโอเค มาของฟรีของฟรีเท้าซ้ายนะก็เน้นยิงแหละถ้าดูจากทรงแล้วเน้นยิงเพราะ skill จ่ายก็ไม่มีนะ skill ยิงมาเต็มนะครับผมเป็นตัวสร้างสรรค์เกม แต่มันก็ยืนกลางรุกได้นะนะแต่ผมขอเล่นตามตำแหน่งแล้วกันซึ่งให้มาตำแหน่งนี้ก็ขอเล่นแบบนี้เล่นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆนะผมว่ากลางรุกเหมาะที่สุดแล้วสำหรับโคพาเมอร์นะนะครับผมกลางรุกคือเหมาะที่สุดแล้วแต่มาให้มาแบบนี้ก็มาเล่นได้ <laughs> เล่นให้ก็แล้วกันในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้คือปีกขวาง่ายแล้วปีกขวานะสร้างสรรค์เกม อารมณ์คล้ายๆโมดริดแต่โมดริดมีเปิดเปิดบอลริมเส้นไงแต่โคพาเมอร์ไม่มีไงปัญหานะเกมรุกเจ็ดเก้า ball control แปดหกเลี้ยงบอลแปดเก้าแล้วบอลกับตัวเก้าสามส่งสั้นแปดหกส่งสั้นแปดห้าเปิดเอ่อจบไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย ball control แปดหกเลี้ยงบอลแปดเก้าแล้วบอลกับตัวเก้าสามส่งสั้นแปดหกเปิดบอลแปดห้าจบสกอร์แปดสองนะฮะความโค้งเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเอ็ดถือว่าเยอะอยู่นะ speed แปดเจ็ด speed ต้นเก้าสิบเอ็ดพลังการยิงแปดหก balance เจ็ดสิบแล้วก็ stamina แปดสิบ balance เจ็ดสิบเจ็ด stamina เจ็ด stamina แปดสิบน้อย บอกเลยว่า stamina น้อย นะครับผม stamina น้อยแต่ที่เป็นทีเด็ดได้น่าจะเป็นการ ครองบอล นะครองบอลแต่ยิงก็เยอะ speed ต้นก็ดี จะเล่นแบบไหนไม่รู้เหมือนกันนะจะสร้างสรรค์เกมเหรอ ถ้าสร้างสรรค์เกมมันต้องกลางรุกถึงจะเห็นประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ต้อง ต้องเล่นแบบไหนไม่รู้เหมือนกันอารมณ์คล้ายๆซาร่าแหละเล่นยากนะ skill ก็จะมี cut back turn sole control มีปั่นโค้งมียิงไกลมี จุดโทษแล้วก็กัปตันนะผมเสริม skill ไม่ได้ด้วยนะ นะมาของฟรีของฟรีคิดกันยังไง ของฟรีของฟรีพาเมอร์ไปลงสนามกันดีกว่านะเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่ง เชลซี เชลซีเชลซีเนี่ย เชลซี พรีเมียร์ลีก เชลซีโอเค ไปนะครับผมลุยโอเคครับผมเกมแรก
Well, hello and welcome, one and all.
สำหรับ โค พาเมอร์
It's a pleasure to have you with us.
นะครับผมโคพา เมอร์
As you can see, we are all set.
จะเล่นได้ไหมจะเล่นดี ไหม
The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on.
ส่วนตัวคิดว่าอารมณ์คล้ายๆ โมดริด นะครับผมแต่มันไม่มี skill เปิดบอลริมเส้น
Grand mass of noise and colour,
นะต้องหาต้องหาแต่มัน เล่นตำแหน่ง
and the juices are flowing.
อาร์ ดับเบิลยู เอฟได้นะ นะแต่ก็ต้องเล่นตามตำแหน่งที่
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much This game matters.
เขาให้มานั่นแหละผม ว่าน่าจะโอเค นะ ไป แม่เสียบอลนะ มาที่คายวอลเกอร์ครับผม
Things have got underway here pretty promptly.
คายวอลเกอร์ เอ้าพาเมอร์ไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะเป็นคายวอลเกอร์ที่ขึ้นมาแทน พาเมอร์ไปเข้าในดีกว่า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 ลองยิงฉลับ
Palmer shapes the shout.
นะถ้ามาทรงนี้ต้องยิงว่ะเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงนะครับผมเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงถ้าจะให้เชื่อมเกมเหรอ
And we have our very first corner.
เชื่อมเกมก็ได้แหละ แปดสิบเอ้ยเปิดได้อยู่นะ แปดสิบเปิดได้นะแปดสิบนะ นะ แปดสิบไป ไป อุ้ยไม่เข้า
Mbappe!
ซ้ำอุ้ยไม่ เข้า
Hit the keeper, but hit the post.
พาเวอร์ คือมาเตโอ
Oh, great chance.
พามือ เออ เออโอ้โหแล้วนาโก แล้วนาโกซะด้วย
These early exchanges have been frenetic.
โอ้พาเมอร์ฮะเอ้าไม่มีใครขึ้นมาฝั่งนี้เลย นะตักซ่อนไป
Bellingham.
มา ขึ้นเกมรุกกันหน่อย ไม่ได้
The match or very wonderful goalkeeping.
มาที่ โอ้โหไม่ถึงว่ะ นะอินเนสตาผมเปิดออกข้างมา
Rudiger makes the interception. It's a pretty loose pass.
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะฮะมาที่เจซุส
Gabriel Jesus.
ออกข้างมาโอ้โห
And that's been intercepted.
แม่ดักกันเก่งเหลือเกิน โคพาเมอร์ฮะ
Palmer.
แม่ส่งเกือบไม่ถึง จ่ายบอลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เข้าในได้ไ ปไป
And they're quick to get it back.
ไปให้คายวอลเกอร์
That looks a decent ball.
เปิดเข้าใน
Pass goes in there.
ไม่ถึงใครเลยว่ะเนี่ยคายวอลเกอร์ฮะ พาเมอร์สั้นๆสั้นๆชิงบอลกันไป
Palmer. Bellingham.
ชิงบอลกันไป สั้นๆสั้นๆรอแทง
Gabriel Jesus.
แทงมาอย่างนี
Palmer. It could be in here.
้ ถึงก่อนไหม ไม่ถึงอีก
Good read, needed to be.
นะครับผม แหมแต่จ่ายบอลถือว่าโอเคเลยนะเชื่อมเกมอ่ะดี นะแต่ถ้าตำแหน่งนี้ผมว่าต้องยิงว่ะ ถ้าไปบอลถ้าไปเปิดบอลริมเส้นผมว่า เปิดได้แหละแต่มันไม่ได้ขึ้นสุดขนาด
Mohamed Salah was thwarted by brilliance.
มาที่เบลลิงแฮมฮะ กดพาเมอร์อยู่คนเดียว คนเดียว
Palmer.
เอ้าจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
We hit half-time, but it has been a half largely of could-haves and should-haves.
แหมพอเห็นโอกาสเด่นๆก็น่าจะเป็นการจ่ายบอลที่ค่อน
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal.
ข้างจะดีนะ นะ การ จ่ายบอลที่ค่อนข้างจะดีมี โอกาสยิงไกลหนึ่งครั้งติด
They're certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
เซฟ ติดบล็อก นะครับผมแต่เปิดบอลริมเส้นเนี่
At the break,
ย
it's nil nil.
ยังไม่ได้ลองอาจจะเปิดดี ก็ได้นะ
Let's look back on the first forty-five minutes.
ถึงไม่มี skill อาจจะเปิดบอลดีก็ได้ไง
Yeah, it's a half that's had a, a limp finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players.
ว่าค่า เปิดบอลมันก็แปดสิบ กว่า เลยเนี่ย นะแปด สิบห้านะครับผมก็ถือว่า โอเค
Can that change now?
โอพาเมอร์ฮะ สั้นๆสั้นๆไม่ถึง แหม เอาข้างไปครับผมมีไควอเกอร์ มี พาเมอร์วิ่งไปแล้วก็ไม่ได้พาเมอร์ฮะ
Kyle Walker.
ไปยังไงวะเนี่ยไป
Now the counter.
เลี้ยงไปก่อน นะจ่ายบอลสั้นๆเชื่อมสั้นๆแทงทะลุช่องไม่ได้ปั๊มมา
Palmer.
ปั๊มมาก็ไม่ถึงเอาได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สวยมานะครับผมโอ้โหแกหลุดมาได้ฮะสวยๆสวยๆสวยๆคืนพาเมอร์ลองเปิดริมเส้นหุ้ย
Gets away from his opponents. Now here's the delivery.
มันเปิดย้อนหลังว่ะ มันเปิดย้อนหลังว่ะนะเอาเจซุสโอ้โหกด
The
<laughs> เต็มหลอดเลยครับผม แหมไม่รอดเต็มหลอดอย่างนี้เจซุสดักได้ฮะ
He's found a way through.
เจซุสดักได้พามือวิ่งเข้าข้างเหรอวิ่ง ออกริมเส้นเหรอ
And incisive, the type of move to please any Coach.
เปิดแบบย้อยๆขึ้น โมงแหม นึกว่าจะวิ่งเข้ากลาง ไม่วะวิ่งวิ่งออกวิ่งออกริมเส้นวะ
And he gets rid in a hurry. Over to the left.
โคพาเมอร์ ไป
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
เจซุสมา ที่ไควอลเกอร์ วนวนกลับมาก่อนพาเมอร์อยู่ไหนอยู่นี่ นะ อยู่นี่นี่เอง
Bellingham.
อื
Oh, important interception.
มไม่ได้ ไควอลเกอร์ฮะ มาที่พาเมอร์
Palmer.
เข้าในไปยิงดีกว่าวะถ้าได้นะถ้ายิงได้นะ
Nice control.
พลิกวนเบลลิงแฮมก่อน หนีเบลลิงแฮมก่อน
Oh, he's got a sight of goal.
<laughs> แหม ยังครับผมถามว่าเล่นได้เล่นได้นะ แต่
No foul, says the referee.
ไม่ไม่ถือว่าเล่นดีขนาดนั้นเบลลิงแฮมอะ เจซุส
Gabriel Jesus.
สั้นๆพาเมอร์โอ้โหแต่ skill จ่ายต้อง ยอมรับว่าดี
Plenty of space out wide here.
นะการจ่ายบอลต้องยอมรับว่าดี
Palmer.
เข้าในเข้าในเข้า ใน
Shots on here.
ปาดมาโอ้โหออกว่ะ
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome.
แม่ เลี้ยงบอลกระจาย บอลต้องยอมรับว่าว่าดีดี มาก นะครับผม ถ้าอยู่ตรงกลางมันจะดีมากเอาง่ายๆแต่ว่าเป็นตำแหน่งนี้เนี่ยผมว่าไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน นะ มาลุยกันต่อ
Now it's Gabriel Jesus.
ลุยกันต่อไม่ถึงอะ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
พาเมอร์ ดักได้ให้เจซุส
This game
ให้พาเม อร์
could yet yield a winner.
กลับมายิง
Gabriel Jesus!
จับสบาย
Oh, great save, real class.
จับสบาย
Gabriel Jesus really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เบลลิง แฮมอะ พา เมอร์โอ้โห stamina ไปแล้ว หมดเกลี้ยง ครับผม ได้อยู่ ยังไปได้อยู่
Palmer.
ไม่ไหวไม่ไหว โอ เคครับ ผม
And that will be the final act.
แหมมาโดนยิงช่วงที่เก้าสิบ
One goal settled it.
ไปไม่เป็นเลยทีนี้
A tense and exciting game that just got away.
แต่คนที่ยิงก็คือโคฟาเมอร์นะแต่ ก็ก็เงียบเหมือนกันฝั่ง เขาก็เงียบเหมือนกัน
You look back on the game then, Jim.
นะไม่เชิงว่าจี๊ดจ๊าด
Look, Peter, a strength in any team has to be at the heart of your defence, and I'm afraid they were found wanting in that department.
ขนาดนั้น นะครับ ผมไม่เชิงขนาดนั้น ได้ไป เท่าไหร่ได้ไปหก นะ ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีนะถ้าอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางเนี่ยดี เลยนะครับผมเพราะว่า
Thanks to Jim.
ครองบอลก็ดี
We both wish you a very good evening.
นะจ่ายบอลก็ดีนะครับผมดีเลยแต่ถ้าอยู่ริมเส้นเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยถนัดว่ะนะครับผมของเขาเนี่ย ก็อยู่ริมเส้นแต่ก็ของเขาก็ไม่ได้เล่นดีนะจริง <laughs> ของเขาก็ไม่ได้เล่นดีนะขนาดยิงได้ได้ได้ไปแค่เจ็ดก็คือหายไปจากเกมพอสมควร นะครับผมหายไปจากเกมพอสมควรมันเป็นตัวที่ผมมองว่า อยู่ตรงกลางดีสุดแล้วโคฟาเมอร์นะโอเคเกมแรกผ่านไปนะครับผมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ในตำแหน่งนี้แต่ ไม่ค่อยชินว่ะ ไม่ค่อยชินเดาทางไม่ถูกเหมือนกันบางทีเหมือนจะวิ่งเข้าในแต่ก็ไม่วิ่งออกข้างเฉยอะไรเงี้ยโอเคแต่เกมที่สองกันนะครับผมโอเคครับผมเกมที่
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but
สองโคพาเมอร์ เกมแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเล่น ดีนะ เล่นดีแต่ด้วยตำแหน่ง
it is equally clear and very visible that there is
ที่ยืนเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไม่ค่อย
much pride around it.
ไม่ค่อยถูก กับ สไตล์อะนะ จริงๆถ้าถ้าสร้างสรรค์
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
เกมถ้าตรงกลางมันจะ ดีมากเลย แหละเพราะว่าจ่ายบอลครอง บอลเนี่ย
It is the perfect soundtrack.
ค่อนข้างจะดีเลยในเวอร์ชันนี้นะครับผมมาพาเมอร์
And the mood is boisterous.
ล็อกก่อนล็อกก่อน
It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform.
กลับหลังก่อน โอ้ยนะ จะโดนยิงไหมเนี่ยที่ เจซุสครับผม
Yeah, I'm not sure
พาเมอร์วิ่งว่ะ วิ่งว่ะ
that words can do this fella justice, Peter.
วิ่งว่ะแต่ มีเนมาประคองอยู่เนี่ยตักได้ครับ ผม
Liontastic dribbler
พาเมอร์
with a killer eye for a pass.
โอ้โห
And obviously a lethal finisher too.
เจอ แย่ง เจอแย่ง
Everyone
กดพาเมอร์ ฮะ
will not be looking forward to this one, I can assure you.
ถ่ายไป มา
Yes, getting the best out of him will count for so much.
แม่ เล่นบอลกันไม่ค่อยมี ลุ้นเลยปะเจซุส ผมออกข้างไม่ถึง
Chelsea still without a single shot on target.
โอ้ โห เกมนี้คือหายไปจากเกมเลยว่ะโคพาเมอร์ คือเดาทางไม่ถูกว่ามันจะวิ่งแบบ
Gabriel Jesus unable to make it happen for all his good intentions.
ไหนเอาจริงนะ เดาทางไม่ถูก บางทีก็ลงมาต่ำเกินนะครับผม มา เจซุส
Neymar
โอ้โหพลิกไม่ได้เลย ว่ะ
is very well defended.
จะตึงไปไหนวัน นี้
And it's Cuadrado.
เจซุสฮะ มาเบลลิเฮียมแทงทะลุช่อง
Bellingham.
โอ้ยหลุดเลยนะครับผมลูกนี้ เข้า ซ้ายเข้า
He's found a way through.
ซ้ายขอวนสัก หนึ่งรอบได้
He's free.
ไหม
He has got space.
นะฮะ ถ้ายิงเลยโอกาส
He's quick to get it clear again.
เข้ามันก็มีแหละ แต่อยาก เอาชัวร์
Gets it back promptly.
แล้วก็ไม่ได้ยิงนะครับผม
De Ligt.
สุดท้ายก็ไม่ได้ยิงฮะ มาโอ้แต่วิ่งดีแบบเมื่อกี้ วิ่งดีเลยไปอีกแล้
Bellingham. Wait for the runner.
ว แต่ลูกนี้ โอ้โหโดนเบียด โดนเบียดไม่ ไหวว่ะโอ้แต่เสียดายลูกนั้นน่าจะยิงไปเลยนะครับผม
Referee has given a corner.
เขาไม่เข้าค่อยว่ากัน เอาชัวร์ไปหน่อยฮะ มา ลูกเปิดเหรอ มาดิ เปิดมุมได้นะโคพาเมอร์ ไม่แย่นะ นะ เปิดได้ ไป นะ เปิดได้ เปิดไป โอ้โห เจซุส ยิงท่ายากซะแล้วนะครับผม
That's a half-decent try.
จากยาอากาศนะ
Gabriel Jesus certainly could have
ถ้าถ้ายิงเข้านี่คือ เป็นลูก assist ที่สวยๆเลยอะ
and should have made more of that.
นะฮะ
His opponent there.
พาเมอร์ฮะ ไป ไป อือหือ อือหื
That'll be the last act of the first half.
อ ศูนย์ศูนย์เหมือน เดิมในเกมครึ่ง แรก
Well, it has been a half largely of could-haves and should-haves.
โอกาสเริ่ม มีนะครับผม โอกาส เริ่มมี
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal,
แต่ก็ไม่ได้เยอะ นะครับผม แต่ก็ไม่ได้เยอะ
but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
นะ แต่ก็ไม่ได้พยายามป้อน แล้ว พยายามเอา ชัวร์แล้ว
At the break,
นะฮะมา เกมครึ่งหลัง
it's nil nil.
เกมครึ่งหลัง มันก็จะ มันก็จะ เล่นได้ประมาณนี้ผม
So we reach the halfway point.
ว่า ก็จะ เล่นได้ประมาณนี้ไม่ได้แบบพีคไปกว่านี้หรอก
What an end to the half, Peter. Uh, a lot of the best action of the half coming at,
นะฮะ มาก็ไล่บอล เอาบอล มาคืนได้ฮะ
at the very end, and I get the feeling the second half may well start in,
ไป โอ้โห จ่ายไม่ ตรงคน
in similar fashion as key ball, you've got to say.
พาเมอร์ฮะเข้ากลาง เข้ากลางขึ้นหน้า เจซุสรอ
Neymar cuts a frustrated figure right now.
แล้วก็ แทงทะลุช่อง
He just cannot get away.
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
They're just trying to negate his influence, and it looks...
ถ้าเร็วกว่านี้นิดหน่อยได้ ได้ เลยเมื่อกี้
De Ligt.
เจซุสเหมือนเดิมฮะ พาเมอร์วิ่ง วิ่งไหม วิ่งไหม วิ่งอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถึงก่อนโอ้โห
Palmer. And
ล้ำ หน้าไปอีกนะครับผม
he's straight offside.
อุตส่าห์รอจนแบบโอกาสมาแล้วอะ ไม่เข้ากันเลยอะนะกรรมการไม่ให้ว่ะ กรรมการไม่ให้ว่ะ นะโหเล่นยากพอสมควรในตำแหน่งนี้
It changes him with that pass.
มาที่เนมาฮะ สั้นๆ ไปอีกแล้ว พาเมอร์มีเนมาปาดมาสวยๆ
Played out towards the right wing. Laid back in.
ไม่ถึง
Rudiger deals with that comfortably.
ต้องเล่นแบบไหนถึงจะได้ยิงวะ เนี่ย
There really wasn't very much in that.
นะ
Not far away from being a
พาเมอร์มา พาเมอร์ เข้าในเข้าในแล้วก็ยกไซก้อย
telling final ball. Ah, quality deserted them when they really needed it.
เบาๆ ไม่ ได้อีกนะครับผม นะฮะ พา เมอร์ โอ้โหลงมาบอล
Oh, that's a key interception.
ลงมาช่วยเกมรับพ่อหนุ่ม
Kyle Walker.
นะจะยืนกลางเถอะเอาจริง โอ้ลงมาช่วยเกมรับสต่ำจ้ะเนสตาฮะพาเมอ
Bellingham. Munich showing a good level of intensity at this stage.
ร์เอาถึงด้วย ถึงด้วย
They're calling on all their resources now.
อื มแต่กันไม่ดีกอง หน้า
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
เบลลิงแฮมฮะไปที่พาเมอร์ พาเมอร์ถึง อือหื นะเกมนี้ โอกาสเยอะนะ นะ สั้นๆแทงไปคืนก็ไม่ถึง นะครับผมเอานี่มาเอาจับบอลกระชอกอีก
Hernandez gets over and intercepts.
ตักได้ฮะ นี่มา
Now it's Gabriel Jesus.
ครับโอ้โห
And they're quick to get it back.
กูต้องเล่นแบบไหนมันเนี่ย เหนื่อยใจว่ะ
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity.
นะฮะ เหนื่อยใจว่าเกมนี้แม่งโคตรสเปะ สปะเลยว่ะทั้ง ทีมเลยโอเคศูนย์ศูนย์ผมเป็นเกมที่ ที่แบบทั้งทีมมัน เล่นเล่นไม่ดีเลยอะเกมเนี้ย
And that is it. The referee has seen enough.
นะจ่ายกันอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผม
Well, it looked nil-nil from a fair way out.
โอเค นะก็
Little craft or guile or penetration.
โดยส่วนตัวนะคิดว่า
Defences largely untroubled.
ครองบอลกระจายบอลเนี่ยบอลติดเท้าเนี่ยดีดีดีมากแล้ว
It's goalless. Any reflections on what you've seen, Jim?
นะดีมากเลยแต่ แค่อยู่ผิด ตำแหน่งว่ะจริงๆนะ
Well, neither side could get over the line here.
อยู่ผิดตำแหน่ง เฉยๆถ้ายืนกลางรุกผมว่า
Perhaps one team might be happier, but
เทพ ยังไง ก็เทพโอกาสยิง
at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับผม โอกาสยิงไกลเยอะกว่านี้แน่ๆอย่างนี้ อยู่ ริมเส้นแบบ
That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
เดาทางไม่ ถูกว่าจะวิ่งแบบไหน นะเล่นยากไปหน่อยอยู่ริม เส้นถ้า อยู่กลางรุกนะโอ้โหบอกเลยว่าเทพ
a very good evening to you all.
เทพเลยนะครับผมเอาจริงเกมเนี้ย นะ ได้ไปเท่าไหร่ได้ไป สี่จุดห้า เล่นแย่สุดไม่แปลกนะครับผม ไม่แปลกนะโอ้โห ของจริงนะครับผมคือมันมันอยู่ผิดตำแหน่งนะซึ่งโคนามิก็นะ จับโปรไฟล์มาเป็น เป็นปีกขวานะเอาจริงจับยืนกลางรุกได้ไหมก็ได้แต่ก็อยากเล่นแบบ ตามโปรไฟล์ที่เขาให้มาก็อยากรู้ว่ามันเล่นได้จริงไหมตามโปรไฟล์ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะเล่นได้นะอาจจะเล่นได้ในชีวิตจริงแบบจริงๆเลยอะแต่พอมาอยู่ในเกมเนี่ยอาจจะเล่นยากไปหน่อยในตำแหน่งนี้กลางรุกดีสุดเอาง่ายคนเนี้ยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย Let's